สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารแลงนะจ้าพี่น้องนี่ อาหารตอนเย็นนะจ๊ะ อันนี้สิเป็นเนื้อกวางนะจ๊ะนี่ เนื้อกวาง นี่แบบนี้พ่อใหญ่มาให้เบิ่งจ้ะ นี่ นี่ล่ะ พ่อใหญ่เฮ็ดเนื้อกวางให้กินเนาะ อันนี้สิเป็นน้ำซอส What is it inside? Milk?
Cream, cream and some powder.
พ่อใหญ่ว่าใส่ครีมผสมกัน เป็นซอสบ้านเขาแหละจ้าพี่น้อง เพราะว่าอธิบาย พ่อใหญ่ก็ใส่นมจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ Have the milk or cream? Just cream?
Cream, a little bit milk. And this,
มีนม มีครีม แล้วก็มีอัน
Some vinegar.
ใส่อันน้ำมันออยล์พร้อมจ้ะพี่น้อง
And in this sauce in front of the meat.
ใส่น้ำมันออยล์แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ นี่จ้า หน้าตาสิออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ พอดีย่ามากินข้าวนำจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดอาหารจานพิเศษละจ้า เพราะว่ามื้ออื่นสิพากันเดินทางไปเที่ยวอีกเมืองเมืองหนึ่งแล้วจ้าเนาะ มื้ออื่นสิบ่ได้อยู่บ้านสองมื้อจ้า พ่อใหญ่ก็เลยต้องเฮ็ด นี่จ้ะหน้าตา อันนี้ครีมสิเป็นผสมกันนะจ๊ะเนาะ กับไอ้นม น้ำมันออยล์ แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็เติมอันนี้จ้ะ เพิ่มสีสันเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อาหารเย็นละจ้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ Where you want to eat? Outside?
No.
Inside?
Yeah.
โอเค I will do. อันนี้ก็สิได้ไปจัดโต๊ะอาหารเด้อจ้าเด้อพี่น้อง นี่จ้ะจาน สิได้จัดโต๊ะอาหารนะจ้าเนาะ สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ สิกินอยู่ในห้องนี้ เพราะว่าข้างนอกอันลมแฮงจ้ะ ก็เลยต้องย้ายมากินอยู่ห้องนี้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง